สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ซึ่งออกอากาศทั้งทาง Facebook และทางวิทยุครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน 2564 ตามเวลาในประเทศไทย อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผมรัตพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรางคณาชมชื่น
และดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ครับในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้เรายังมีทั้งข่าวสารสำคัญจากทั่วโลกรวมทั้ง ความรู้น่าสนใจต่างๆจากทั่วโลกมานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนักๆอย่างเช่นสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือและสหรัฐหรืออิสราเอลกับปาเลสไตน์สถานการณ์เกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 และวัคซีนนโยบายวัคซีนต่างๆของหลายประเทศมาถึงเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่าง EU และเบลารุสซึ่งยังตึงเครียดอยู่ไปต่อกันที่เรื่องของ การฉลองเดือนแห่ง LGBTQ ของสหรัฐว่าเป็นเดือนที่ควรจะมีสีสันแต่กลับเงียบเหงาเพราะอะไรและมีการพูดถึงหนังสือเล่มใหม่ของทรัมป์ปิดท้ายด้วยเรื่องของการค้นพบขุดพบเพชรที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกในประวัติศาสตร์เลยนะครับก็รอติดตามดูในช่วงท้ายเริ่มแรกเป็นเรื่องของเกาหลีเหนือกันก่อนเพราะว่ามีรายงานเกี่ยวกับท่าทีของผู้นำกรุงเปียงยางว่าจะทำอะไรกับสหรัฐครับคุณรัฐพล
ครับผู้นำเกาหลีเหนือเลยนะครับคุณคิมจองอึนนะครับประธานคิมนะครับก็ได้กล่าวผ่านสื่อ ของรัฐนะครับบอกว่าได้เตรียมตัวนะฮะให้กรุงเปียงยางมีความสัมพันธ์ทั้งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ คุยกันกับสหรัฐหรือว่าเผชิญหน้าก็ตามคือ ถ้อยแถลงเนี่ยแสดงให้เห็นถึงท่าทีแบบทั้งกึ่งยิงกึ่งผ่านนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยให้น้ำหนักไปที่การเผชิญหน้ามากกว่านะครับนักวิเคราะห์เขาก็บอกนะครับว่าที่พูดแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำสองทางจริงๆก็คือว่าอาจจะมีการเพิ่มศักยภาพด้านนิวเคลียร์จริงนะครับขณะเดียวกันก็เปิดทางให้มีการเจรจากับฝ่ายของประธานาธิบดีไบเดนการเปลี่ยนรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยเป็นเรื่องที่คิมจองอึนเองก็จับตามองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวใหญ่มานะว่าคิมจองอึนเนี่ยได้พบกับประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะแล้วก็เจรจากันปรากฏว่าก็ไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องของการปลดอาวุธนิวเคลียร์จากคาบสมุทรเกาหลีนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าทางทรัมป์เนี่ยต้องการให้มีการปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดขณะที่คิมจองอึนก็อยากให้มีการปลดมาตรการลงโทษอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็ยังหาจุดร่วมไม่ได้นะครับ ฝ่ายของเจ้าหน้าที่ของโจไบเดนนะฮะคนที่ทำงานเรื่องเกาหลีก็ได้พูดเอาไว้นะครับบอกว่า สิ่งที่น่าจะออกมาเป็นเครื่อง ยืนยันลักษณะของนโยบายต่างประเทศของไบเดนต่อเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะเป็นกึ่งกลางระหว่างทรัมป์แล้วก็อดีตประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยคือหมายความว่ากึ่งกลางระหว่างการพบกับคิมจองอึนแบบตัวต่อตัวอย่างที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า strategic patience ก็ผมจะแปลว่าการรอดูอย่างมีชั้นเชิงนะครับก็น่าจะเป็นกึ่งกลางระหว่างการไม่ทำอะไรเลยกับการใส่ตัวเองเข้าไปเต็มร้อยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีเหนือเองนั้นก็น่าสนใจครับคุณนพรัตน์เพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยบอบช้ำจากโควิด
อืม ครับ
-19 นะเพราะว่ามีการปิดพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือแล้วก็ประเทศคู่ค้าก็คือจีนนะฮะแล้วก็เกาหลีใต้เพราะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือเนี่ยก็ประสบความยากลำบากนะฮะภาคอุตสาหกรรมเองภาคการเกษตรเองก็ได้รับผลกระทบนะฮะภัยพิบัติด้านอากาศก็ทำให้ผลผลิตทางเกษตรของเกาหลีเหนือเนี่ยอยู่ในภาวะที่ตัวผู้นำคิมเองเนี่ยออกมาเตือนเมื่อไม่นานนี้นะว่าอาจจะอยู่ในภาวะขาดแคลนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือก็ไม่ได้อยู่ใน สภาพที่ชิลหรือว่าสามารถที่จะดำเนินนโยบายอย่างไรก็ได้เพราะว่าถ้ามาตรการลงโทษยังมีอยู่ต่อไปนะครับจากสหรัฐเนี่ยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นอยู่ของผู้คนในเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะยิ่งยากลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวประธานาธิบดีไบเดนเองนักวิเคราะห์ก็บอกนะครับว่าก็มีช่องทางเหมือนกันที่จะเปิดการเจรจาจากการเรื่องของเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งครับ
อืม ครับก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องจับตาดูอย่างต่อเนื่องนะครับอีกคู่หนึ่งซึ่งเป็นข่าวมาเดือนกว่าแล้วคืออิสราเอลกับปาเลสไตน์วันนี้กลับมีเรื่องของการที่ประเทศหนึ่งจะส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศหนึ่งเหรอครับคุณนิติการ
ก็ดูเป็นทิศทางแห่งความร่วมมือกันนะคะในการสกัดกั้นการระบาดของโควิดเพราะว่าทางอิสราเอลก็ประกาศในวันศุกร์เลยนะคะว่าจะจัดส่งวัคซีนโควิด1ล้านโดสให้กับปาเลสไตน์แต่ว่าแลกกับวัคซีนโควิดล็อตใหม่ในสัดส่วนที่เท่ากันที่ปาเลสไตน์จะได้รับในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะโดยแถลงการของรัฐบาลชุดใหม่อิสราเอลนั้นระบุว่าจะจัดส่งวัคซีนโควิดที่บริษัท ที่ผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทคแต่ระบุว่ามันใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะแลกกับโควต้าวัคซีนที่ปาเลสไตน์จะได้รับจากไฟเซอร์ในช่วงเดือนกันยายนหรือเดือนตุลาคมของปีนี้ค่ะโดยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 โดสนะคะขณะที่ฝั่งรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลก็ทวีตข้อความถึงข้อตกลงแลกเปลี่ยนนี้เลยนะคะว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์นั้นจะเดินหน้าหาหนทางร่วมมือกันเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนในภูมิภาคนะคะทีนี้หน่วยงานโคแกตซึ่งเป็นของกองทัพอิสราเอลเนี่ยที่ดูแลกิจการพลเรือนในปาเลสไตน์ก็ออกมาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอิสราเอลเริ่มจัดส่งวัคซีน 100,000 โดสแรกไปให้กับเขตเวสต์แบงก์แล้วในวันศุกร์นะคะ ทีนี้ฟังอิสราเอลมาแล้วฟังปาเลสไตน์บ้างว่าเขาพูดอย่างไร เพราะว่าเขามีการเปิดเผยข้อตกลงดังกล่าวแต่พูดแบบหนังคนละม้วนกับทางอิสราเอลเขาระบุว่าทางไฟเซอร์เนี่ยแนะนำการจัดส่งวัคซีนในรูปแบบนี้
ครับ
เพราะว่าอยากจะเร่งแจกจ่ายวัคซีนให้ถึง 4 ล้านโดสนะคะกับทางปาเลสไตน์ และที่สำคัญปาเลสไตน์เป็นผู้จัดทำข้อตกลงกับไฟเซอร์โดยตรง
อืม
ไม่ได้มีการทำข้อตกลงกับทางอิสราเอลแต่อย่างใดนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยทางอิสราเอลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆของโลกนะคะที่ประสบความสำเร็จในแง่ของการแจกจ่ายวัคซีน
อืม
แล้วก็กลับมาเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมได้โดยที่ล่าสุดเนี่ยไม่ต้องสวมหน้ากากในที่สาธารณะแล้วนะคะหลังจากประชากร 85% ในวัยผู้ใหญ่ได้รับวัคซีนโควิดกันทั่วหน้า ปรากฏว่าอิสราเอลก็โดนกระแสวิจารณ์ว่าทำไมไม่แบ่งปันวัคซีนให้กับชาวปาเลสไตน์ 4,500,000 คนในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวปาเลสไตน์
อืม
380,000 คนในเขตเวสต์แบงก์และอีก 50,000 คนในกาซาเนี่ยได้รับวัคซีนโควิดแต่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องต่อสู้เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ประมาณ 300,000 รายขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ที่ 3,545 คนค่ะ
ครับหนังคนละม้วนที่ต้องดูนะครับว่าจะจบทางไหนนะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยเราได้ยินมานานแล้วอีกเรื่องนี้เราได้ยินมาช่วงหนึ่งคือเรื่องของ ยาที่เป็นเม็ดที่เอาไว้ต้านโควิดซึ่งวันนี้มีข่าวคราวมาจากสหรัฐใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ใช่ครับ เป็นข่าวจากคุณหมอแอนโทนีฟาวชีนะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขคนสำคัญกับทำเนียบขาวนะครับ ได้บอกเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับ บอกว่ารัฐบาลอเมริกันเนี่ยจะลงทุน 3,200 ล้านดอลลาร์นะในการพัฒนายาที่เป็น เม็ดสำหรับรับประทานเนี่ยแล้วก็มีคุณสมบัติคือต้านไวรัสต่างๆ รวมทั้งโคโรนาไวรัส อันนี้คือเตรียมการไปจนในอนาคตด้วยนะเผื่อว่ามีการระบาดครั้งใหญ่จากไวรัสชนิดอื่นๆนะครับ
อืม
โดย โครงการพัฒนานี้นะฮะผ่านการลงทุนเนี่ยอยู่ใน งานที่เรียกว่า Antiviral Program for Pandemics นะฮะก็คือครอบคลุมไปเลยว่าเตรียมต้านไวรัสที่อาจก่อให้เกิดการระบาดในระดับ pandemic หรือระดับโลกนะครับ ตอนนี้เนี่ยจริงๆก็ มียาที่ สำหรับต้านคือเป็นยาที่มีสารแอนติบอดีนะที่ทำให้คนเนี่ยต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ได้ อันหนึ่งก็คือ Remdesivir นะแล้วก็ยังมีค็อกเทลอื่นๆอีก แต่ว่าเหล่านี้เนี่ยเป็นฉีดเข้าเส้นนะครับ
อืม
ผู้ที่ต้องการรับยาเนี่ยก็ต้องไปที่โรงพยาบาลดังนั้น ประเด็นนี้ก็เลยทำให้คนกังวลว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าคนต้องการยาต้านไวรัสมากๆ แล้วต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องทำงานเกินทรัพยากรที่มีหรือไม่นะการผลิตยาเม็ดในอนาคตที่รับประทานได้เนี่ยก็จะคล้ายๆว่าแก้ปัญหานี้ไปนะฮะโดยที่คนอาจจะไปซื้อแล้วก็รับประทานโดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีบริษัทที่เริ่มพัฒนายาลักษณะนี้นะอยู่ใน pipeline หรือว่าในกระบวนการผลิตแล้วนะฮะ ต่างก็เป็นบริษัทที่คุ้นชื่อทางนั้นนะฮะ AstraZeneca Pfizer แล้วก็ Roche นะครับก็ได้พัฒนาอยู่ในขณะนี้แต่ว่ายังไม่ได้นำมาทดลอง กับมนุษย์จริงแล้วก็ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าได้มีการทำการทดลองกับมนุษย์ที่มีกลุ่มตัวอย่างจำนวนมากแล้วเนี่ยเขาเชื่อนะครับว่าอีกไม่ช้าไม่นานนะอาจจะได้เห็นยาเม็ดที่ต้านไวรัส ในเวลาที่ขณะที่โควิดก็ยังระบาดอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม อืมครับก็เป็นพัฒนาการที่น่าสนใจมากว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่ตราบใดที่เราอยู่กับวัคซีนเราก็มีคำถามว่าวัคซีนที่ยังแจกจ่ายไม่ทั่วถึงหรือว่าขาดตอนกันบ้างเนี่ยการใช้งานถ้ามีการสลับใช้บ้างต่อคนรับหนึ่งคนเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างไรคุณนิติการมีรายละเอียดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าพูดถึงประเด็นเสื้อผ้าหรือแฟชั่นบางอย่างมัน mix and match ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าในกรณีที่การแจกจ่ายวัคซีนมันตึงตัวขนาดนี้เนี่ยก็มีการตั้งคำถามในเชิงวิทยาศาสตร์เหมือนกันว่าเราจะสามารถ
อืม
mix and match วัคซีนในรูปแบบ2โดสนี้ได้หรือไม่ อันนี้เป็นบทความจาก AP นะคะไปรวบรวมข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญหลายรายเลยก็ให้ทัศนะในทิศทางเดียวกันว่าการฉีดวัคซีนโควิดในรูปแบบ2โดสแต่ว่าใช้วัคซีนต่างชนิดกันเนี่ยน่าจะมีความปลอดภัยและมีประสิทธิผลนะคะแต่ทีมวิจัยก็ยังคงรวบรวมข้อมูลให้ได้มากพอเพื่อทำให้แน่ใจว่าประสิทธิภาพของการใช้วัคซีนต่างชนิดเนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหน ทีนี้ดร.เคท โอไบรอันนะคะหัวหน้าฝ่ายวัคซีนขององค์การอนามัยโลกเนี่ยให้ข้อมูลว่าวัคซีนโควิดที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในปัจจุบันนี้เนี่ยได้รับการออกแบบมาก็คือโจทย์เดียวกันกระตุ้นภูมิคุ้มกันของมนุษย์ในการต่อสู้กับโควิดอยู่แล้วแต่ในวิธีการผลิตเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปในแต่ละสูตรไม่ว่าจะเป็นmRNA Technology หรือจะเป็น viral vector หรือว่าจะเป็นการใช้เชื้อตายขึ้นมาผลิตก็มีหลากหลายวิธีนะคะซึ่งถ้าเรายึดตามพื้นฐานของการทำงานก็คือฟังก์ชันของวัคซีนน่ะเราจะพบว่าการใช้วัคซีนต่างชนิดกันก็อาจจะได้ผลในการป้องกันโควิด -19 นั่นเองทีนี้ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดในอังกฤษก็เลยบอกว่านั้นเรากำลังจะทดสอบการใช้วัคซีนในแนวคิดสมมติฐานนี้ก็คือใช้วัคซีนรูปแบบ2โดสแต่ว่าใช้ต่างชนิดกันเขาก็ทดสอบระหว่างวัคซีนที่ผลิตโดย AstraZeneca ไปจับกับ Moderna ไปจับกับ Novavax รวมถึงไปจับกับ Pfizer และ BioNTech นะคะแล้วก็ยังมีการทดสอบในลักษณะเดียวกันนี้ด้วยนะคะในกลุ่มทดลองที่เล็กกว่าซึ่งทำการทดลองกันในสเปนรวมถึงในเยอรมนีด้วยเช่นกัน
อืม อืม
ทีนี้อ้างอิงจากข้อมูลของ AP ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะมีข้อมูลที่ระบุว่าการใช้วัคซีน AstraZeneca ในเข็มแรกจากนั้นไปฉีดเข็ม2โดยการใช้วัคซีนของ Pfizer เป็นเข็ม2เนี่ยมีความปลอดภัยและมีประสิทธิผลในการรับมือกับโควิดนะคะแต่ว่าการใช้วัคซีนต่างชนิดกันแบบนี้เนี่ยจะมีผลข้างเคียงหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์กันอยู่บ้างอย่างเช่น
อืม
อาการปวดเมื่อยตามตัวหรืออาการหนาวสั่นซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น ในมุมมองของ Lawrence Young ค่ะนักไวรัสวิทยาจาก University of Warwick ก็ให้ทัศนะเลยนะคะว่าการใช้วัคซีนต่างชนิดกันน่ะมันก็จะเหมือนการให้ภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งกว่าอันนี้ในมุมมองของเขาเลยและยังพบว่ายังมีเจ้าที่สาธารณสุขหลายคนนะคะที่ต่างแนะนำวิธีการใช้ก็คือฉีดกันคนละตัวแบบนี้แต่ก็จะเป็นการยกเว้นกันในบางกรณีเท่านั้นเองทีนี้ประเด็นที่เราพูดถึงกันมาตั้งแต่ต้นก็คือการ mix and match วัคซีนโควิดเนี่ยมันมีขึ้นมาจากประเด็นที่ว่าวัคซีนโควิดที่ผลิตโดย AstraZeneca เนี่ยมีส่วนเชื่อมโยงกับภาวะลิ่มเลือดอุดตันชนิดที่พบได้ยากในบางประเทศของยุโรปซึ่งรวมถึงฝรั่งเศสและเยอรมนีก็เลยออกคำแนะนำค่ะให้ผู้คนเนี่ยเข้ารับวัคซีนโดสแรกของ
อืม
AstraZeneca ก่อนและเข็ม2เนี่ยควรจะเป็นของไฟเซอร์หรือไม่ก็ของโมเดอร์นานะคะแทนที่จะเข้ารับ AstraZeneca ทั้ง2เข็ม
อืม
ขณะเดียวกันล่าสุดนี้นะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาประเทศล่าสุดเนี่ยคือแคนาดาค่ะประกาศคำแนะนำในลักษณะเดียวกันนี้ก็คือให้ mix and match กันคนละตัวแต่เป็น
อืม
feel แบบ แอสตราก่อนเข็มแรกและตามด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาในเข็มที่2นะคะ
อืม
แต่ฝั่งอังกฤษที่เป็นต้นตอของการทดสอบครั้งนี้ค่ะกลับให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะฉีดแบบไหนก็แบบนั้นคือฉีด2โดสรวดเนี่ยก็คือใช้วัคซีนชนิดเดียวกันซะดีกว่าเขาแนะเลยนะคะว่าถ้าฉีดแอสตราเข็มแรกก็ควรจะฉีดแอสตราเซเนกาต่อเป็นเข็มที่2ยกเว้นแต่ว่าบุคคลที่รับวัคซีนเนี่ยมีประวัติด้านสุขภาพที่เกี่ยวกับปัญหาลิ่มเลือดหรือมีปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพอื่นๆที่ทำให้เสี่ยงต่อภาวะลิ่มเลือดในอนาคตได้ค่ะ
ครับผมว่าการ mix and match อย่างที่คุณนิติการว่าอาจจะเกิดขึ้นต่อไปถ้าเกิดการนำส่งวัคซีนยังล่าช้ากันอยู่นะครับจากเรื่องของโควิดไปดูเรื่องของสถานการณ์ระหว่าง EU กับเบลารุสกันดีกว่าครับเพราะว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับ การพิจารณาลงโทษทางเศรษฐกิจเพิ่มเติมใช่ไหมครับคุณวรางคณา
ค่ะทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือ EU นะคะก็กำลังพิจารณาหาทางดำเนินการมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อภาคธุรกิจหลักๆของเบลารุสนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ออกคำสั่งห้ามเที่ยวบินจากเบลารุสไม่ให้บินผ่านน่านฟ้าของ EU ไปนะคะซึ่งสำนักข่าว
อืม
AFP นะคะรายงานในวันศุกร์โดยอ้างข้อมูลจากนักการทูตรายหนึ่งของยุโรปนะคะระบุว่ามาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจรอบใหม่นี้นะคะน่าจะพุ่งเป้าไปยังส่วนที่เป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจเบลารุสนะคะหรือเป็นแหล่งรายได้ของรัฐบาลของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนั่นเองซึ่งก็เช่นธุรกิจส่งออกปุ๋ยโพแทสนะคะธุรกิจยาสูบแล้วก็ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและปิโตรเคมีนะคะรวมทั้งน่าจะมีการยกระดับมาตรการจำกัดการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์จาก
อืม
EU นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เบลารุสเนี่ยนำไปใช้ปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงของรัฐบาลอีกด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหากยังจำกันได้เนี่ยประธานาธิบดีลูคาเชนโกนะคะได้สร้างความไม่พอใจอย่างมากนะคะให้กับประชาคมโลกหลังจากที่ได้สั่งให้เครื่องบินไอพ่นของกองทัพนะคะบินไปประกบเที่ยวบินของสายการบิน Ryanair ที่บินจากกรุงเอเธนส์ไปกรุงวิลนีอุสนะคะเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม เพื่อบังคับให้เที่ยวบินนั้นนะคะลงจอดที่กรุงมินสก์แทนเพื่อที่จะจับกลุ่มนักข่าวนะคะที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลพร้อมแฟนสาว
อืม
ซึ่งสองคนนั้นก็ยังถูกควบคุมตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะเมื่อปีที่แล้วเองนะคะ EU เองก็ลงโทษทางเศรษฐกิจประธานาธิบดีลูคาเชนโกและลูกชายเช่นกันนะคะหลังจากที่ ตัวประธานาธิบดีเนี่ยสั่งปราบปรามผู้ประท้วงหลังจากที่ลูคาเชนโกประกาศชัยชนะจากการเลือกตั้งทั่วไปนะคะที่ชาติตะวันตกหลายชาติเนี่ยก็มองว่าเป็นการเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยความทุจริตนะคะแต่ที่ผ่านมาลูคาเชนโกก็มีท่าทีที่ไม่แยแสต่อท่าทีของประชาคมโลกนะคะเพราะว่าก็ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรหลักอยู่ค่ะ
ครับก็เป็นอีกคู่กรณีหนึ่งที่ต้องดูนะครับว่าจะไปจบกันตรงไหนนะครับขณะนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับเรานะครับทีมงาน VOA ภาคภาษาไทยในรายการคุยข่าวสุดสัปดาห์กับ VOA ครับมีเรื่องของสหรัฐกับแคนาดามาฝากเล็กน้อยนะครับคือพรมแดนระหว่าง2ประเทศนี้ปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะตอนนี้ชาวแคนาดากำลังรอว่าเมื่อไหร่รัฐบาลของตนจะเปิดพรมแดนอีกครั้งเพราะว่าในวันศุกร์นี้เองมีรัฐมนตรีความปลอดภัยสาธารณะและเตรียมการฉุกเฉินแคนาดาทวีตข้อความบอกว่าการปิดพรมแดนนี่ก็จะบังคับใช้ต่อไปอีก1เดือนเพราะว่าตั้งแต่บังคับใช้มาตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลจะมีการทบทวนทุกๆเดือนตอนนี้ก็ยื่นไป1เดือนแต่ว่า นายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดส่งสัญญาณนะครับว่าอาจจะมีการผ่อนคลายเร็วๆนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนรออยู่มีผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอาจจะมีการผ่อนคลายเร็วนี้ก็ได้โดยการแบ่งการเดินทางของสิ่งที่เรียกว่าไม่จำเป็นเป็น4กลุ่มคือผู้รับวัคซีนครบแล้วผู้ที่รับวัคซีนอย่างน้อย1เข็มผู้ที่ไม่รับวัคซีนหรือผู้ที่เคย เจ็บป่วยด้วยโควิด -19 มาก่อนแต่ก็ น่าจะมีการออกพาสปอร์ตที่เรียกว่าวัคซีนพาสปอร์ตหรือเปล่าก็มีฝ่ายที่ออกมาต่อต้านบอกว่ามันอาจจะทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติหรือว่าเป็นการใช้คำที่ดูแล้วมันทำให้ถูกกดดันมากเกินไปหรือเปล่าวันนี้ต้องดูต่อไปนะครับว่า2ประเทศจะเปิดพรมแดนอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับจากเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรามาดูประเด็นของเดือนมิถุนายนในสหรัฐซึ่งเราก็จะรู้จักกันแถวนี้ว่าเป็น Pride Month แต่ว่าปีนี้มีความแตกต่างอย่างไรเหรอครับคุณวรังคณา
ค่ะเดือนมิถุนายนก็เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศนะคะหรือที่เรียกว่า Pride Month นะคะที่ชาวเลสเบี้ยนเกย์และกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือที่เรียกรวมๆกันว่า LGBTQ เนี่ยนะคะควรจะมีเรื่องเฉลิมฉลองหลายอย่าง อย่างปีนี้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่มีประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะที่ให้การสนับสนุน LGBTQ ในสหรัฐนะคะหรือว่าตัวเลขการสนับสนุนการแต่งงานของคนเพศเดียวกันในสหรัฐเนี่ยที่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะคะแต่ทว่าบรรยากาศทั่วไปสำหรับชาว LGBTQ ในสหรัฐกลับดูอึมครึมค่ะคุณนพรัตน์เรื่องนี้นะคะสำนักข่าว
ครับ
Associated Press นะคะก็รายงานว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะที่เป็นการริดรอนสิทธิ และก็สิทธิและก็ความคุ้มครองของ LGBTQ นะคะ เช่นที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลของ รัฐสภาของสหรัฐนะคะ ก็ยังไม่สามารถขยายความคุ้มครองสิทธิพลเมืองให้กับ LGBTQ ทั่วประเทศได้นะคะ เราก็ยังมีความกังวลเรื่องโควิด-19 ที่ทำให้การเฉลิมฉลอง Pride หรือว่า Pride Parade ในปีนี้นะคะ ก็ยัง
อืม
มีการจัดงานไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในระดับรัฐนะคะ ก็ยัง เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ามีการออกกฎหมายต่อต้านกลุ่มบุคคลข้ามเพศนะคะ หรือที่เราเรียกว่า transgender เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะในรัฐที่มีพรรค Republican เป็นคนกลุ่มเสียงข้างมากค่ะ เช่น ล่าสุดวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ ที่รัฐฟลอริดานะคะ ก็เป็นรัฐที่ 8 แล้วนะคะ ในปีนี้ที่ห้ามเด็กหญิงข้ามเพศนะคะ ไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสำหรับเด็กหญิงโดยเฉพาะนะคะ ในโรงเรียนรัฐบาล ส่วนรัฐอาร์คันซอนะคะ ก็ได้ออกกฎหมายห้ามไม่ให้มีบริการด้านสุขภาพสำหรับคนข้ามเพศโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งบริการเหล่านี้ก็อย่างเช่นการใช้ฮอร์โมนนะคะ การใช้ยาเพื่อระงับฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการแตกเนื้อหนุ่มสาวนะคะ
อืม
ซึ่งบริการทางสุขภาพเหล่านี้นะคะ ได้รับการยกย่องนะคะ ว่าเป็นการบริการที่ช่วยลดอัตราความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนะคะ ในเยาวชนข้ามเพศเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ กลุ่มที่ออกมารณรงค์ต่อเพื่อสนับสนุนสิทธิของ LGBTQ เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าปกติเนี่ยเยาวชนข้ามเพศนะคะ ก็เป็นกลุ่มคนชายขอบอยู่แล้ว เป็นกลุ่มคนที่ตกเป็นเป้าต่อการถูกกลั่นแกล้งรังควานในโรงเรียนนะคะ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติของรัฐเนี่ยกลับ ก้าวเข้ามาร่วมวงนะคะทำร้ายเยาวชนข้ามเพศเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนั้นนะคะตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจมากนะคะก็คือว่ากลุ่มคนข้ามเพศนะคะตกเป็นเหยื่อของการใช้ความรุนแรงค่อนข้างมากนะคะในปีนี้นะคะมีกลุ่มคนที่เป็นคนข้ามเพศแล้วก็คนที่ แสดงออกทางเพศไม่ตรงกับบรรทัดฐานของสังคมเนี่ยนะคะถูกฆ่าแล้วอย่างน้อย 28 คนในสหรัฐนะคะซึ่งทำให้มีการคาดการณ์กันว่าในปีนี้เนี่ย ยอดผู้เสียชีวิตนะคะจะมากกว่าปีที่แล้วซึ่งมีถึง 44 คนนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของร่างกฎหมายแห่งความเท่าเทียมในสภาสหรัฐนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะได้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาของพรรคเดโมแครตที่พรรคเดโมแครตถือเสียงข้างมากนะคะแต่ว่าร่างดังกล่าวที่จะขยายความคุ้มครองทางสิทธิให้กับ LGBTQ เนี่ยต้องได้รับการสนับสนุนจากวุฒิสภาด้วยซึ่งในขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีสวจากพรรครีพับลิกันคนใดเลยนะคะที่สนับสนุนร่างกฎหมายนี้นะคะนอกจากนี้งาน
อืม
Pride อย่างที่เราเห็นในบรรยากาศในกรุงวอชิงตันดีซีในนิวยอร์กซานฟรานซิสโกลอสแอนเจลิสนะคะก็ ยังมีการจัดงานที่ค่อนข้างจะเล็กลงนะคะหรือเลื่อนออกไปหรือยังเป็นการจัดการออนไลน์จะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าความไม่แน่นอนเรื่องโควิด -19 นะคะดังนั้นค่ะชาวอเมริกันหลายคนนะคะที่ยังเป็นที่เป็นชาว LGBTQ เนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมานะคะที่ได้ผู้นำประเทศสหรัฐเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนสิทธิและเสรีภาพของ LGBTQ
อืม
แต่พวกเขาก็มองว่ายังไม่ควรจะชะล่าใจนะคะว่านี่คือชัยชนะแล้วก็ยังต้องเดินหน้ากดดันรัฐบาลและเคลื่อนไหวต่อไปนะคะเดือน Pride Month เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่เราควรจะออกมาเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศนะคะแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนต้องตระหนักเช่นกันว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่จำเป็นต้องทำเพื่อขับเคลื่อนประเด็นเรื่องสิทธิและความเท่าเทียมกันของ LGBTQ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณวรางคณาสำหรับข้อมูลน่าสนใจเรื่องนี้ก็ จากเรื่องนี้เราจะไปดูเรื่องที่เกี่ยวกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีข่าวว่าจะมีหนังสือเล่มใหม่ออกมาใช่ไหมครับคุณรัตพล
ใช่ครับฤดูร้อนที่อเมริกาเนี่ยคนก็มักจะหาหนังสืออ่านกันนะครับช่วงเบรกนี่ก็มี จังหวะพอดีเลยนะฮะที่นักเขียนไมเคิลวูฟเนี่ยเจ้าของผลงานที่พูดถึงประธานาธิบดีทรัมป์ก่อนหน้านี้นะฮะ Fire and Fury ก็เป็นหนังสือขายดีมากในช่วง3ปีออกไป3ปีแล้วนะแล้วก็จะออกเล่มอีกเล่มหนึ่งเนี่ยฤดูร้อนปีนี้จะเปิดตัว27กรกฎาคมนะครับโดยทางเจ้าตัวเนี่ย
อืม
ผ่านสำนักพิมพ์มาบอกว่าเล่มนี้เนี่ยได้สัมภาษณ์ประธานาธิบดีทรัมป์เอามาเป็นข้อมูลเขียนด้วยนะครับ
อืม
โดยชื่อหนังสือชื่อ Landslide The Final Days of Trump Presidency นะฮะหรือว่า ถล่มทลายช่วงวันสุดท้ายของความเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับวางจำหน่าย 27 กรกฎาคมอย่างที่กล่าวไปแล้วก็เล่มนี้เนี่ย มีความน่าสนใจคือว่าทรัมป์เนี่ยยอมคุยด้วยทั้งๆที่ตอนที่เขาเขียนเล่มแรกที่ว่าขายดีมากเนี่ยทรัมป์โกรธมากนะแล้วก็ส่งทนายฟ้องแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ขายแต่ปรากฏว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จและยิ่งทำให้หนังสือเล่มนั้นขายดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ
อืม อืม
ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยข้อมูลที่ เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาในหนังสือเล่มแรกของไมเคิลวูฟเนี่ยก็เป็นไปตาม ท่วงทำนองหรือว่าสำเนียงของหนังสือเล่มอื่นที่เกี่ยวกับทรัมป์ที่เขียนโดยนักเขียนใหญ่ๆนะอย่างเช่นบ๊อบวูดเวิร์ดที่เขียนเรื่อง Fear นะหรือว่า คู่หูในฐานะอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงจอห์นโบลตันที่เขียนเรื่อง The Room Where It Happened นะฮะก็ออกมาในทางเดียวกันก็คือว่าประธานาธิบดีทรัมป์นั้นเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายแล้วก็เสียสมาธิค่อนข้างจะง่ายเราก็พูดถึงเรื่องความโกลาหลนะฮะภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เอาล่ะหลายคนอาจจะสงสัยแล้วเมื่อไหร่นะฮะทรัมป์เนี่ยจะจรดปากกาเขียนหนังสือชีวประวัติของตนเองบ้างเพราะว่าก็เหมือนกับเป็นธรรมเนียมของประธานาธิบดีที่พ้นตำแหน่งหลายคนนะครับเรื่องนี้เนี่ยสำนักข่าว
อืม
AP บอกว่ายังไม่เป็นที่แน่นอนนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ได้บอกเมื่อไม่นานนี้บอกว่าเนี่ยได้รับการเสนอให้ ตีพิมพ์หนังสือนะฮะจากเจ้าของสำนักพิมพ์2แห่งแต่ตนนั้นปฏิเสธแล้วบอกทุกวันนี้เนี่ยวุ่นวายมากกับการเขียนหนังสือนะฮะขณะเดียวกันคนในวงการเองเนี่ยบอกว่า
อืม
คงจะเชื่อยากนะฮะอย่างที่บอกไปเพราะว่าตัวผู้บริหารของสำนักพิมพ์ใหญ่นะครับ Simon and Schuster เนี่ยบอกกับพนักงานของบริษัทว่าไม่อยากที่จะพิมพ์หนังสือจากทรัมป์เพราะว่าไม่มั่นใจว่าอดีตประธานาธิบดีผู้นี้เนี่ยจะเล่าเรื่องราวด้วยความสัตย์จริงหลังจากที่เขาพูดหลายครั้งอย่างผิดๆว่าตนนั้นชนะเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับก็สำหรับแฟนๆหนังสือที่อยากจะรู้ประวัติของอดีตประธานาธิบดีในระหว่างอยู่ออฟฟิศเป็นอย่างไรก็รอติดตามได้นะครับปิดท้ายวันนี้เป็นเรื่องของความสวยความงามที่ เขาบอกว่ามาพร้อมขนาดที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกอะไรเหรอครับคุณนิติการ
ไม่ต้องสืบเลยนะคะ ถ้าพูดถึงความงามแบบอลังการดาวล้านดวงนะคะ ก็หนีไม่พ้นเพชรนั่นเองนะคะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะบอตสวานาค่ะ ไปค้นพบเพชรขนาดยักษ์นะคะ 1,000 กะรัตเลยนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นการขุดพบเพชรที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของโลก
อืม
คือใหญ่เป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ บริษัทเพชรเดบสวานานะคะ เผยการขุดพบอัญมณีขนาดยักษ์ ดิฉันบอกพันเนี่ยน้อยไป
อืม
1,098.3 กะรัตเข้าไปนู่นนะคะ ก็ไปค้นพบในต้นเดือนมิถุนายนแหละ และได้รับการยืนยันนะคะ
อืม
ที่เหมืองทางตอนใต้ของบอตสวานา เพชรยักษ์เม็ดนี้เนี่ยมีความยาว 7 เซนติเมตร กว้าง 5 เซนติเมตร แล้วก็หนาถึง 2 เซนติเมตรนะคะ เรียกว่าน่าจะใหญ่กว่าลูกเทนนิสเลยก็ว่าได้
อืม
ทางรักษาการกรรมการผู้จัดการบริษัทเดบสวานาเนี่ยกล่าวถึงการค้นพบอัญมณีขนาดใหญ่ยักษ์นี้ว่านี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ และนี่คือเพชรที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่บริษัทค้นพบมา คือเขาก่อตั้งมากว่า 50 ปี เพิ่งเจอเม็ดนี้คือเม็ดเป้งใหญ่มากจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้บริษัทนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทเหมืองความร่วมมือระหว่างรัฐบาลบอตสวานากับทางบริษัท De Beers Group นะคะ เจ้าของสโลแกน Diamonds are Forever นะคะ เคยขุดพบเพชรขนาดใหญ่ตอนนั้นเนี่ยประมาณปี 1993 เจอไปขนาด 446 กะรัต พอรอบนี้มาเป็นหลักพัน คือเรียกว่าไม่ได้ติดเฉียดไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเพชรยักษ์ที่ค้นพบล่าสุดนี้เลย
อืม
แต่ว่าเพชรยักษ์ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจบอตสวานานะคะ เพราะว่าเขาเผชิญกับภาวะขาลงในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด
อืม
ขณะที่การส่งออกเพชรเนี่ยก็คิดเป็นสัดส่วน 2 ใน 3 ของมูลค่าการส่งออกของประเทศเลยทีเดียวค่ะ
ครับดูจากขนาดที่คุณนิติการเล่าแล้วคงประมาณเท่าๆกับเมาส์ส่วนนี้มั้งฮะก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ
พอๆกับดวงตา
โอเค
ดิฉัน
ของคุณนิติการนะเมื่อกี้นี้ที่
<laughs>
ดิฉันขอแบบตาโตตอนที่พูดใช่ไหมดิฉันขอ
เล่า <laughs> ใช่
อืม
แค่ 0.3 กะรัตเท่านั้นดิฉันก็แฮปปี้แล้ว
กะลัดหนึ่งก็ได้ไม่ต้องจุดสามหรอกหนึ่งก็ยังดีเป็นเม็ดหน่อยจุดสามเนี่ยเขาเรียกว่าเศษเพชรนะครับโอเคใครซื้อได้ก็ไปซื้อนะครับโอเคหมด
อ๋อ เป็นคนพอเพียงอะ
ครบทุกข่าวที่เราเตรียมมาสำหรับการนำเสนอวันนี้แล้วแต่หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.voathai.com หรืออัปเดตข่าวต่างๆผ่านทาง Instagram Facebook Twitter และ YouTube VOA Thai ครับวันนี้หมดเวลาของเรา4คนแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ